อ่า มึงเห็น cutscene กันปะไอ้บอส มึงเห็นปะ
เห็น
เห็นเห็น
บอสเดี๋ยววันนี้
ใช่น้าคนนี้แหละบอส
อ๋อที่เราจะสู้กับมันเนี่ยนะ
ใช่
เฮีย
ดับเพลิง แผดเผาอยู่นั่นเลิกข้ามนี้เฮีย โอ้ยเฮียเข้ามาเล็งกูเลย
โอ้ย ล้มเร็วจัดแทงแทงสักคน
ไม่มีเออเออสวย
กูแทงเอง ยืนชาร์จโง่ๆเลยเฮีย
เออบอสสอยหลัง
โอเค จีสัส
เจอกันอ๋อเฮีย
อ้าอ้าอ้าชิบหายแล้วมันเล็งใครวะโอเคไม่ได้เล็งกู เอ้าล้มอีกแล้ว
เอาดิ
มา มานี่เลยไอ้แก่เออ โอ้ยเชี่ยล้มอีกแล้ว
ไอ้เฮีย
แม่งมีคนเล่นสเต็งสองคนแม่งขี้โกงชิบหาย
ไอ้เฮียแล้วแต่ละคนกระโดดตีหนักกันไม่หยุด
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้เฮียมาก
เชียระวังอ่าไปละหนึ่งศพ
โอ้ยเฮียตกใจเลยสัตว์
ไปละหนึ่งศพ ไอ้มาร์คอยู่กูก่อนมาร์ค
เฮ้ยทำไมมัน
<laughs> ไอ้เชี่ย bye bye
ไปเออ
ล้มไม่หยุดอะไอ้เฮีย